เอาค่ะวิว สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Centara Grand นะคะ เรามาที่ห้องอาหาร The Sky ใช่ปะ The Sky เนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของโซนร้านอาหารแล้วนะคะ อันนี้เราจองโต๊ะเอาไว้นะคะ วิวกรุงเทพนะคะ สวยมากๆเลยอะ่ะ วันนี้อากาศดีด้วย มันเหมือนแบบวันนี้จะเริ่มแบบหนาวๆหน่อยแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศ
สวัสดีครับ
รอบๆค่ะ
อันนี้จะเป็นในส่วนเมนูของเรา
ในส่วนของเมนูนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบนี้เลยก็เลือกดูนะคะ ก็จะเป็นพวก Apitizer ซุปอย่างเงี้ยค่ะ พวก warm Apitizer ต่างๆ ก็มีพวกซีฟู้ดพวก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอันนี้เลย เครื่องดื่มก็จะมีทั้งที่เป็นพวก Cocktail แชมเปญไวน์อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะดื่มไวน์ แล้วก็เราจะ เลือกเป็น setmenu นะคะ วันนี้ setmenu ที่เขาจัดมาก็จะเป็น Lobster ทั้งหมดเลยนะคะ เซตนี้ 2,999 บาท
ตอนนี้นะคะ พนักงานเขาก็จะมารินไวน์ที่เราสั่งไว้อะค่ะ จะมารินให้เราชิมก่อนว่าเราโอเคกับรสชาติหรือเปล่า
ได้ครับผม เดี๋ยวอันนี้เป็น test ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอเทจริงก่อนก็ได้ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนครับ โอเคนะครับ
อีกอย่างที่ประทับใจที่นี่นะคะ คือมีความรู้สึกว่าพนักงานแบบสุภาพน่ารัก แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไร service mind ดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้มันชื่อเลอเลยเลอไป taste ดูสิ สีมันสวยดีอะปกติไม่ได้ดื่มไวน์นะคะ แต่ว่าลองดู เขาจะมาเสิร์ฟขนมปังให้เราทานก่อนเลยนะคะ อันนี้อย่างแรก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมะกอกใช่ปะ ไว้ทานกับอะไร ไม่แน่ใจ setmenu ที่เราสั่งไปนะคะ มีทั้งหมด 5 อย่างนะคะ เอ้ย 6 อย่าง 6 อย่างใช่ปะ 6 อย่างนะคะ ตัวแรกมาแล้วนะคะ เป็น เอบูสโมดล่ะ ใช่ปะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นยังไง แต่เมื่อกี้แอบชิมขนมปังไปก็อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองชิมดูนะคะ วันนี้ลืมบอกไปนะคะ วันนี้เราเป็น วัน Aniversary นะคะ ครบรอบแต่งงาน 1 ปีแล้ว สามีก็เลยพามาทานข้าวที่นี่ มาบ่อยๆไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทาน Apitizer จานแรกกันนะคะ เดี๋ยวลอง Apitizer ก่อนนะคะ จานแรก เป็นยังไง สดชื่นนะคะ เอบูสมูทเหรอ ขนมปังกรอบมาก ตัวครีมที่ร้านก็จะมีความแบบ เปรี้ยวๆมันๆเนี้ยค่ะ แล้วก็มีความแบบ มันทำให้แบบว่าเรียกน้ำย่อยอะทำให้เราอยากทานจานต่อไปเลยเนี่ย ดีค่ะ จานสลัดมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น lobster สลัดนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย เดี๋ยวลองทานดูนะคะ ใช่ไหม อันนี้ก็จะมีมูสเป็นแตงกวาเนาะ แล้วก็เป็น lobster อันนี้เป็นแดงๆน่าจะเป็นซอสเขาไหม ลองดู ลอง lobster เดี๋ยวจะลองคำนี้ให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง สดชื่นมากเลยอ่ะ ล็อบสเตอร์จะมีความแบบหนึบๆอ่ะ แล้วก็มีความแบบ ซอสน่าจะทำมาจากแบบแตงกวาเลยอะค่ะ แล้วก็มีแตงกวากรอบๆให้เคี้ยว แอบชิมซอสนี้เดี๋ยวอยากรู้ว่ามันเป็นซอสอะไร ซอสจะมีความแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยค่ะ เข้ากันดี อร่อยดีค่ะ ลองชิม ตากล้องลองชิมก่อน จานต่อไปนะคะ อันนี้จานที่3แล้วนะคะ จะเป็นซุป ล็อบสเตอร์เหมือนกัน นี่ course นี้จะเป็น lobster ทั้ง course เลย
ครับรับพริกไทยดำไหมครับ
นิดนึงค่ะ
ระวังเข้าตานะครับลมแรงนะ
เราต้องปิดตาไว้เลย โอเค เมื่อกี้จานนี้นะคะ กลิ่น lobster แบบชัดมาก แบบตอนเมื่อกี้ตอนที่น้องเขาราดซุปลงไปอะค่ะ กลิ่นแบบโชยเข้าจมูกแบบแรงมาก เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าเป็นยังไง เป็นรสชาติแบบชัดเจนมากอะ คือ lobster ชัดเจนมากเลย แต่ว่า โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแรงไป แต่ว่าถ้าคนที่ชอบ lobster น่าจะชอบนะคะ อันนี้คือแบบว่ากลิ่นแรงแล้วก็รสแบบแรงมากอะ จัดไปอะ คือก็รู้สึกแบบว่าอยากกินซุปแบบว่า ให้มันอ่อนๆหน่อยอะไรเงี้ย ค่ะ มาถึงจานเนื้อกันบ้างนะคะ อันนี้เป็น lobster tornado ใช่ปะเมื่อกี้ อันนี้ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองชิม น่าจะเป็นข้าวผัดมากกว่า เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ อันนี้กัน เป็นข้าวกระเทียมหอมมาก เดี๋ยวใช้ช้อน ที่รักทาน หอม หอมแบบกระเทียมแบบย่างเนยอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ มันจะมันๆอ่ะ มันๆเด้งๆ เนื้อ lobster แบบเด้งๆมากเลยอ่ะ ก็มีเลมอนด้วยนะ นี่เลมอน ไว้ทำอะไร ราดเหรอ อย่างนี้เหรอ บีบเลย อู้ เลย มาถึงจานเส้นนะคะ จานนี้เป็นสปาเกตตี้ ก็ยังคงเป็นสปาเกตตี้ lobster เหมือนเดิมนะคะ มันจะไม่ได้ดูแบบแห้งสักทีเดียวนะคะ มันยังมีน้ำฉ่ำๆอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ ท่าทางจะอร่อย เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อันนี้มันเค็มๆอ่ะ มันเป็นแบบอารมณ์แบบพริกแห้งอ่ะ พริกแห้งเค็มๆอ่ะ ก็หอมแบบหอมกลิ่นกุ้งอะไรเงี้ย หอมกลิ่น lobster อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเค็มมาก หรือมันกินอย่างนี้วะ เค็มอะ สลัดนี้นะคะ จะเรียกว่ากรานิเต้นะคะ ตอนนี้จะทำมาจากขิงนะคะ ไว้ใช้ล้างปากอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ก่อนทานของหวานเนาะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ขอลองชิมที่เป็นน้ำแข็งก่อน <laughs> เหมือนเป็นขิงหวานๆแช่เย็นนะคะ มันจะต้องใช้ขิงล้างปาก อันนี้ก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยมาทำไม่ค่อยถนัดร้านอาหารแบบนี้ แต่รสชาติดีนะคะ ชอบอยู่ สำหรับเมนูของหวานนะคะ ตบท้ายเป็นสตรอเบอรี่ครีมชีสแล้วก็เป็นราดด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ซอเบต์เป็นไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ ลองอันนี้ก่อน ครีมชีสใช่ปะ ใช่เนี่ย จื้อ เหมือนจะมี crumble ด้วย แล้วเราก็จะราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปอย่างนี้นะคะ ขอ อันนี้นิดนึง ซอเบต์ อยากทานด้วยกันทุกอย่างว่ามันจะเป็นยังไง ครีมชีสจะแบบว่า นุ่มๆละมุนมากเลย แล้วมันมีความหวานอ่ะ มันตัดกับแบบ ตัวซอเบต์ที่แบบเปรี้ยวกำลังดี เข้ากันดีเลยค่ะ อันนี้เมื่อกี้เรียกเช็คอินนะคะ ทางโรงแรมก็มีเค้กมาให้นะคะ เป็น Happy Aniversary ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลยเซอร์ไพรส์นะคะ
ประทับใจมากๆเลยค่ะ แถมเค้กก็อร่อยมากๆด้วยขอบคุณนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ